เอาเงินมาให้เยอะแยะขนาดนี้มีเลขให้ไหม
อ๋อ เดี๋ยวจะให้คืน
เดี๋ยวจะให้คืน
อืม เดี๋ยวจะให้คืน อืม
หันใบพลูให้รอบ
มันจะมาแปดเจ็ดเก้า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 ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะ
เออ แต่ว่าสี่สี่เก้าเอ้ยเก้าสี่ตัวไงเก้าสี่ตัวก็เป็น แล้วจะเราจะตีเพราะว่า
แล้วแต่ชอบ
ตัวเลขมันไม่แน่นอนดอก มันมันอยู่ในลูกฟุตบอลใครจะไปรู้มองไม่ทะลุ
อ้าว
ก็เขียนให้ก็เพราะฝันนี่แหละ
<laughs>
เป็นความฝันเหมือนกัน ฝันอยากรวย
อืม
ฝันอยากมี
ฝันฝันอยากรวยอยากมี
เออเพราะความฝันถึงซื้อหวย
อ่า
เพราะว่าอยากรวย ฝันอยากรวยก็ต้องซื้อหวยเลยเนาะ
อ่า
อืมเผื่อถูกรางวัลลอตเตอรี่
ก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
อืม
วันนี้ก็มาแก้บนนะครับเพราะว่าเมื่อวาน ได้ฮานอยเต็มๆเลยหลังจากจุดธูปให้แต่ช่วยจุดธูปเนี่ยให้พี่ช่วยแกจุดธูปนะครับเมื่อวานก็ได้ฮานอยมาเต็มๆเลยสามรอบนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ดะแต่อันนี้เดี๋ยวนมก็ได้เอาไปมาดะเป็นผลไม้ต่างหาก
สามรอบเลยนะ วันนี้ก็ นำผลไม้นำ นมนำเอ็มร้อยมาแก้บนมาถวายปู่ย่าตายายข้างหลังเนี่ย
โอ เคก็ได้เนาะ
มามาแก้บนไม่พอวันนี้ก็มาขอต่อ
เจาะมวยกรองหรือจะเหยียดเหยียดนะดักฟางนะ
มาขอต่อหวังว่าวันนี้จะได้ตัวเลขเด็ดๆอีกสักรอบหนึ่ง
อืมอันนี้ก็ได้เนาะ
หวังว่าจะได้ เอาอีกทีหนึ่งเอาอีกเทื่อหนึ่งเด้อยายตาเด้อมือนี่นะครับมาแล้วก็เดินทางมาก็หลายๆคนที่ชม ที่ช่องนะครับที่ช่องแล้วก็ชมเมื่อวานหรือว่าที่อยู่ในกลุ่มเมื่อวานก็ถือว่าได้กันแทบทุกคนนะครับถือว่าได้กันแทบทุกคนวันนี้ผม กับพี่ช่วยแล้วก็ผู้ใดเรามาเมื่อนี้
เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs> นะครับก็มีพี่สาวมาด้วยนะครับก็มาร่วมกันก็มาถวายเมื่อวานได้โชคได้ลาภนะครับเดี๋ยวมาถวายปู่กันครับ เมื่อวานสามโรค <laughs>
ใครจุดเมื่อวาน
แต่ช่วยไง
อัน นี้กี่หมื่นคะเนี่ย
อาจารย์ช่วย
อืม
คุณประวัติกี่หมื่นคะเนี่ย
ว่าเอามาตึกมัว
ก็
แสน
ไม่ถึง
ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสนอยู่ประมาณหกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นกว่าบาท
ครับหกหมื่นหกหมื่นแปด
ยาสีขาวอ่ะ
แสดงว่าเดือนนี้โชคดีต่อเนื่องใช่ไหมคะ
หกหมื่นเก้า ก็ โชคดี เป็นประจำนะครับเดือน
ทั้งเดือนเลย
นี่คนตรง
นี้เดือนนี้ผิด
อะไรบ้าง
คืนเลย
น้อยมาก
ทั้งน้อยทั้ง
โอ้แล้วแต่
อืมทั้งน้อย
ทั้งลาวลาวเนี่ยเอาด้วยไหม
ทั้งลาว ก็เอาก็เล่นในคนในกลุ่มจะรู้คนใน
โอ้แสดงว่า ทั้ง
ทั้ง
กลุ่ม
ไทยทั้งลาว
น้อยทั้งลาวทั้งไทย
อืม คนในกลุ่มก็จะรู้นะครับ
มาเก็บบานโครมอ้อยมือ
อ่านะครับวันนี้ก็เตรียมที่จะมาแก้บนหลังจากที่เมื่อวาน เมื่อวานก็ถือว่าได้โชคนิดหน่อยพี่ช่วยได้เลขอะไรจำได้ไหม <laughs> จำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเพราะว่าพี่ช่วยเขาผมวอนให้วานให้พี่ช่วยจุดเนาะเมื่อวานก็
จำไม่ได้ครับ ครับ
หลังจากที่ใครได้ดูคลิปที่ผมได้ลงเข้าไปนะครับวันนี้นะครับก็ได้เลขจากที่ปู่ตรงนี้นะครับตายายนะครับก็ถือว่ามาที่นี่วันนี้ก็ได้ได้โชคบ่อยได้บ่อยไหมมีคนถามว่าคุณประวัติได้โชคจากปู่บ่อยไหมก็อยู่กับปู่ใครที่ดูคลิปเราก็ อ่าถือว่าได้บ่อยได้โชคได้ลาภบ่อยนะครับก็ถือว่างวดนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาขอปู่ต่อปู่ใหม่นะครับว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะครับวันนี้ช่วยกันยกแล้ว หนักมากนะครับไม่น่า
อ่า บากด่าทุกคนนอกต่างหากเอออันนี้ด่าขัดไปนะ
อ่ะ อันนี้ไว้นี่ก่อนนะครับอืมแต่อันนี้
อืม
อันนี้พิเศษหน่อยนะปู่
เออพิเศษหน่อย
อันนี้พิเศษหน่อยนะครับพิเศษเลย
พิเศษยังไง
ก็ที่ถูกนะที่ถูกเมื่อวาน
อ๋อถูกเมื่อวานเห็นบอกว่าถูกบนล่างเหรอ
อันนี้ที่ถูกเมื่อวาน ครับผม
สามเวลาเหรอ
ครับสามเวลาอันนี้ก็
สามเวลานี่
อ่าอันนี้เป็นผ้าสโรงเอามาให้ตายาย
ตามสโลง อืม
ถวายนะครับโอ้นี่ปู่จะให้อะไรผมมั้งนี่ <laughs> ให้เยอะขนาดนี้ปู่จะ
ให้ปู่เจ้ากาดำบ่
อ่าแล้วก็ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงรวยแล้วก็ให้รวยอีก
ฮะ อืม ครับผม
มีหนี้ก็ให้หมดหนี้
ครับผม
อืมซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้สาธุอนุโมทนา
อืม นาสาธุ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
สาธุ
นะเอาไปถวายตายายอันนี้เป็นดับเลยคือสมุ
โอ้หลังคน
เดี๋ยวอันนี้แจ้งกันใบบัวแจ้งกันดักนาเลยอืม
ตาเนาะ
ตามปฏิรัฐบาลไป
มาขอ
ครับ
เลขฮานอยต่อวันนี้มาขอเลขฮานอยต่อวันนี้จะพี่ช่วยหรือพี่จักรจะเป็นคนจุด
นี่ฮะพี่จักรอันนี้
ให้พี่จักรบ้าง
เสียง
กดให้เลย
เอออ่ะในเลขนี้พี่พี่ช่วย
นะครับ
เลขเมื่อวานอยู่นะ
เลขประมาณนะ กดเลยกดเลย
ไม่ทูบทูบเลขเมื่อวาน
เลขประมาณอยู่ในโทรศัพท์
อืมทูบเลขเมื่อวานเอานี่โอ้ขอปูก่อนงั้นปูขอโชค
อืม
เสียงหน่อย
อืม
ขอโชคไปเสียอีกตัวนี้
เอาสามรอบอีกนะวันนี้หลวงปู่เด้อหลวงปู่เจ้ากาดำประทานพรประทานโชคประทานลาภให้ลูกศิษย์ลูกหาข้าพเจ้าถูกหวย
อืม สาธุ มี
ฮานอยอีกวันนี้
ฮานอยอีกสาธุสาธุสาธุเดี๋ยว
สามรอบเลยบนล่างเลย
เดี๋ยวจะให้พี่จักรเดี๋ยวจะให้พี่จักรเป็นคนจุด เพราะว่าผู้ช่วยเขาบอกว่าเมื่อวานเขาจุดแล้ว วันนี้ให้พี่จักรจุดมือหมานสองมือหมานครับจะให้นะครับ
ลองมือมา
ผมถึงจะยังไง ผมก็จะมอบให้ทุกคนจุดนะครับวันนี้ ถึงจะได้โชคครับสาธุสาธุอ่ะ
ไม่ใช่หมานั้นนะ
สาธุค่ะ
วันนี้
พี่จักรพี่จักรจุด
เอ้ยยายตาเว้ยเยอะหมกเก็บปนเฮ้ยแม่นตาก็ถวายครู
โอ้
สรงก็อ้อยตาอ้อยใหญ่ต่อ
เอ้ย เออไอ้ตาไอ้ยาย
โนสมพวดสงสัยยังบ้านสมพวด
โอ้บานตรงบานตรงสลี
นี่วันตรง
ปวดโรงนี่บาทเอ้ยนี่
อย่างเป้ให้ตาเนาะเนี่ยประวัติกีชุเจียពី ម្សិលហើយគេនេះ
อืม บาท
ក៏មកសុំទៀតមកថ្វាយលោកគ្រូហើយ នេះបាន តងน้ำแดงបានតងនំបានតងយាបំរុងកម្លាំងនេះ
อืม อ่าน อืม
ស្រងស្លីល្អហើយថ្ងៃនេះក៏ សុំ
ได้หมดเลยวันนี้ได้หมดเลย
នោះហើយ សុំឲ្យកូនចៅទៀតមកមួយថ្ងៃเด้
เออขอ
จ้า
อសាធុ
ขออีกงวดขออีกงวดขออีกรอบ
สาธุจ้า
สาธุ
นี่ว่าเมื่อวาน
อืม
สาธุ
เออนี่แหละเมื่อวาน
ปังปังเด้อยายตาเด้อ
นี่เมื่อวาน
ปังๆเลย
น้องมืดแต่น้องตะดะแบบอืม
อ่าปังๆเลยเมื่อวานปังๆเลย
รับมันกรุบเลยประนะโฮโม
យាយ បាន តា បានស្រង ហើយเด้อតាបានស្រង ហើយ ថ្ងៃនេះក៏
อ่าวันนี้ก็มา จุดอ้าว
យកសម្ពុតទៀតបានពីរបីកណាត់អូល្អនោះ ទៅគ្នា
เอ
อืม
បានហើ យ
้ยวันนี้ก็ถูกแล้ว จะได้เลขอีกบ่เนี่ยงวดนี้งวดนี้เดี๋ยวมาเอาเลขกันด้วย
อืม
อืมเอาเอาเอาเลขรัฐบาลด้วย
แต่เดี๋ยวมาจุดธูปก่อน
รัฐบาลครับ
เออเดี๋ยวเอาเลขรัฐบาล
วันที่วันที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งกุมภา
หนึ่งกุมภาเนาะตายายเด้อวันที่หนึ่งกุมภาพังเด้อในต่อเนื่องคเนียนะ โกนเจ้าโมชงายนะโมปีตำบลทับทันนู
สาธุสาธุ
ดีครับท่าน
โมปีทับทันโมดอตำบลบ้านจานเน
วันนี้ก็ มาถวายยายตาแล้วนะครับ
เมียนรถเมียนราละอละอจริงกีโมแต่มอไซค์ถึงนะน้องอ้อยโชว์อ้อยเรียบคนเจ้าอ้อยแบบ
ก็
เออดะอ้อยเป๊ะเป๊ะแต่หน้าบ้านรถ
ถูก
เน
ถูกแล้ว
เบน
ถูกแล้วก็ต้องให้ถูกแล้วก็ต้องให้นะเพราะว่าเราถูกนะเราก็ต้องถวายท่านให้ท่านนะเป็น
น้อย โอ้
จะนี่เพราะว่า เดี๋ยวท่านจะให้โชคเราไปต่อเนื่องครับ ก็อยากให้ทุกคนลาบกันว่าบางทีทำบุญบ้าง
โอ้ อะไรเนาะเข้าตานี่แดงๆเว้ย
ใบพลูไป
บางทีก็ฮะ
อะไรเข้าตาแดง
ตลอด
โอ้เข้าตาแดงๆเลยบ่
ใช่เอาไปกองไว้ข้างหลังเลยกองไว้
เข้าตาพี่จักรแดงๆเลยบ่
ๆอะไร
เอาไว้เผา
แสดงว่าเลขนี้งวดนี้
อะไรเนาะ
เลขนี้งวดนี้อ้าวโห
มองไปเจอพอดี
มองไปเจอแล้วสาธุสาธุเด้อ
กระแทกตาเลยเมื่อกี้
เออสาธุสาธุเด้อเลขนี้ เคยถูกมาแล้วสี่รอบ รอบที่ห้าก็ขอให้ถูกอีกเด้อยายตายายตาหวย
เอาหวยรัฐบาลหวยรัฐบาลถาม
ห้าห้า
รัฐบาล
ปู่ก่อนดิหวยรัฐบาล
ห้า
เอาเงินมาให้เยอะแยะขนาดนี้มีเลขให้ไหม
ถาม
อ๋อเดี๋ยวจะให้คืน
เลขรัฐบาล
เดี๋ยวจะให้คืน
อืมเดี๋ยวจะให้คืน
โอ้โหโอ้โห
ให้ได้เนาะเลขรัฐบาลเนี่ยรางวัลใหญ่
นี่ตายมาดูปีบยั่วแต่บ้าน
อืม ชอบอันนี้อยู่นะ อืม อืม อืม
หืม
<laughs> ถ้า
ไอ้ปอร์เช่
ถ้าปอถ้าปอเช่เนาะจะตีเป็นปอ ปอก็แปด
ปอก็แปด
ปอก็แปด เช่ก็เจ็ด อย่างนี้นะ
อ๋อ
อืม ทะเบียนเก้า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 ปอเช่หรือมันอาจจะมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แนวทางค่ะปู่
หืม
เอาแบบไหน ขึ้นลง หันซ้ายหันขวาหน้าหลัง
นี่ ให้ตามนี้
อืม
เผื่อคนไปเอานะครับ
หันไปดูให้รอบ
มันจะมาแปดเจ็ดเก้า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 ก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะ
เออ แต่ว่าสี่สี่เก้าเอ้ยเก้าสี่ตัวไงเก้าสี่ตัวก็เป็นสี่เก้า เอ
<laughs>
อ แต่ว่าไอไอก็เลยเขียนให้สี่เก้าตัวด้วย เพราะว่าทะเบียนรถมันเก้าสี่ตัว
อ่า
มันก็เป็นสี่เก้าเก้าเก้าปอเช่ปอก็แปดเช่ก็เจ็ดแปดเจ็ดอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม แปดเจ็ด
อืมเก้าเก้าแปดเจ็ด อืม
อืมแล้วแต่เราจะตี
แล้วจะเราจะตีเพราะว่า
แล้วแต่ชอบ
ตัวเลขมันไม่แน่นอนดอก มันมันอยู่ในลูกฟุตบอลใครจะไปรู้มองไม่ทะลุ
อ้าว
ก็เขียนให้ก็เพราะฝันนี่แหละ
<laughs>
อืมเพราะฝันถึงเขียนให้ ถ้าบางทีก็อาจจะถูกก็ได้ดอกใครจะไปรู้
อ่า
ความฝันเนาะ
จ้ะ
ก็ซื้อหวยก็เป็นความฝันเหมือนกัน ฝันอยากรวย
อืม
ฝันอยากมี
ฝันฝันอยากรวยอยากมี
เออเพราะความฝันถึงซื้อหวย
อ่า
เพราะว่าอยากรวย ฝันอยากรวยก็ต้องซื้อหวยเลยเนาะ
อ่า
อืมเผื่อถูกรางวัลลอตเตอรี่
ก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
อืม
อืมฝันก็เป็นเลยขอให้ลูกให้หลาน
แค่นั้นเอง
มาวันนี้ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภขอให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุ ได้แล้ว ท่านผู้ชม งวดนี้บางยังไม่มีได้แล้วใบพลูครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้หลายคนก็อาจจะ
ปู่ ปู่บอกให้หมุน
สงสัยว่าไอ้เก้าเก้าเนี่ยมาจากไหนมาจากปอร์เช่มาจากปอร์เช่ผมเข้าใจแล้วเพราะว่านั่งคุยกับปู่ คุยเรื่องปอร์เช่รถปอร์เช่ก็จะมีข้างหลังเก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ดนี่ก็ปู่ตีว่า ปอร์เช่กับแปด เจ็ดก็น่าจะยานพาหนะรถนะครับ ไม่รู้อะไรแต่เราก็พยายามแต่ถ้าตัวผมชอบนะ สี่เก้า สี่เก้ากับ เก้าเจ็ดแล้วกันที่ชอบแต่ก็วันนี้มาแก้บนมาแก้บนเดี๋ยวมาดูมาลุ้นเลขธูปกันนะครับแล้วก็จะมีเลข
เลขทูป
ก็เขียนตัวใบเดียวกันเลยมาดูดิ
ที่เสา
นะครับเพราะหลายคนบอกว่ามหาเฮงจริงๆไหมเสาเนี่ยมหาเฮงจริงไหมมาติดตามครับผมมหาเฮงแก้
เสา เสาเงินล้านจริงไหม เคยเคยเคยดูข่าวนะเขาบอกว่าเป็นเสาเงินล้านอ่ะ
อืม มีแต่คนเขาว่าเสา
ใช่
นี่มาดูกันครับนี่
เสาเงินล้านอืม
ดูกันนะ
เหมือนกันเลย
เหมือนไหมนี่เหมือนไหม
อืม
ก็ เสามหาเฮงแล้วกันอันนี้เก็บไว้ใบพลูคนหลายคนก็รู้ นะครับ มารอลุ้นรอลุ้นกันกับเลขพี่จักรจุดนะกับพี่ช่วยจุดแล้วกันไม่รู้บางคนอยู่แถวนี้
ใช่นะครับ
เนี่ยเลขเนี่ย ใครที่เป็น เอฟ ซี ผมนะรู้นะว่าเลขอะไรเก้าแปดนี่มาจากแต่ช่วยด้วยเนี่ยปู่ก็ตีไป ตรงกับเลขแต่ช่วยอีกแล้วเฮ้ย สงสัยอาจารย์ช่วยจะได้ได้เลขแม่นๆนะงวดนี้พี่จักรอะเป็นไง <laughs> วันนี้ พี่จักรให้แล้วพี่จักรให้แล้วนะครับก็ความ
ก็เท่ากับเจ็ดแปดเก้าไงก็เรียงมาแล้วเจ็ดแปดเก้าเลขพี่น้อง
ก็ อืมเลขพี่น้องปู่บอกว่าอาจจะเป็นเลขพี่น้องเจ็ดแปดเก้าหรือเก้าเก้าเก้าอยู่แถวนี้แหละ
อ่า เออ ไม่ไปไหนหรอก
ดวงใครดวงคนนั้นเด้อนะครับวันนี้นะครับ
ดวงใครดวงมัน
ก็ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวมาติดตามดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขสุดท้าย วันนี้ขอให้ฟันกันเนะเนะเละเละ เน้นเน้นนะครับขอให้โชคดี ซื้อเงินด้วยกำลังของท่านอย่าซื้อเกินกำลังนะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดกันนะครับ
อย่าไปเซ็น
เอออย่าไปเซ็นเขานะ <laughs> นะครับไม่มีเงิน อย่าไปเซ็นเขาจำไว้เดี๋ยวเขามาทวงจะหัวเสียนะครับผิดผัวผิดเมียเรื่องหวยมาหลายคนนะครับงวดนี้ปังๆเดี๋ยวมาติดตาม นี้นะครับ ก็จะมาให้ปู่ขอ
ปู่เจ้ากาดำ
สาธุสาธุสาธุ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ให้ถูกรางวัลเด้อครูเด้อบ้านรางวัลสาธุสาธุ
สาธุ
ไอ้เจิ้นตุเจิ้นตุเจิ้นตุ นี้นะครับก็ได้เป็นเลขตัวนี้นะที่จุดกันเมื่อกี้นะครับพอดีก็ไปยก กระเบื้องมานะครับก็ลองไปตัดเล่นดูนะ มันเหมือนเลขเมื่อวานนะช่วยหก หกศูนย์เมื่อวานเก้าศูนย์ เลขเมื่อวานนั่นแหละ แต่เปลี่ยนจากหกเป็นเก้าเปลี่ยนจากเก้าเป็นหกใช่ไหม
ครับ
ไหนดูซิเมื่อวานอยู่ในคลิปอะ
ครับ
ในของพี่ช่วยนะ
ครับ เหมือนกันเลขเหมือนกัน
เหมือนกันหน่อยไหนไหนดูเดี๋ยวดู นี่นะครับให้ดูเลขเมื่อวานเหมือนกันแต่ว่ามันเปลี่ยนอ๋ออ๋อมันมันเมื่อวานเจ็ด
อืมเลขเมื่อวาน เจ็ด
เจ็ดเก้า
แปดศูนย์เก้าเจ็ด
อ่าแต่แปดวันนี้มีแปดมี มีหนึ่งมีแปดอ๋อ
ครับ
มีมีมีหนึ่งมี มีหนึ่งมีแปดมีศูนย์มีหกอันนี้มีแปด
ครับ
มีศูนย์มีเก้าอ่ะนะครับก็ขอบคุณที่ช่วยนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม หมานแน่นอน
มาแน่นอนวันนี้ปังแน่นอน
ปัง
มังกรฟ้า หมดปัญหาลอตเตอรี่หาย ซื้อฝากร้านปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ ซื้อง่ายขายสะดวก ทุกที่ ทุกเวลา มังกรฟ้า คลิกเลย